ไซบีเรียนน่ะเขาบอกว่าติดอันดับหกสุนัขโหดร้ายใช่ไหมดุร้ายกัดคนตายใช่ไหมแต่ผมจะบอกว่าหมาบ้านเราเนี่ยน่ารักเรียบร้อยนิสัยดีนะครับเวลาที่ต้อนรับแขกมาบ้านนี่คือจะแบบตะมุตะมิน่ารักมากสำหรับน้องหมาบ้านเรานะครับแล้วก็บังเอิญว่าวันนี้มีเด็กๆอยากมาเล่นกับแก๊งขี้กระโปงนะครับเราเลยบอกมาเลยหมาบ้านนี้เขาน่ารักมากใช่ไหมข้าวเหนียวเหนียวขอมือ ขอมือ แล้วก็โง่ด้วย <laughs> ไปเราไปรับแขกกันเถอะเรามาดูความน่ารักของไอ้เต้าขี้กระโปงมาแล้ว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  นี่นี่มาแล้วมาแล่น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  นี่ผมจะให้ดูความน่ารักของขี้กระโปกว่า นู่นนู่นนู่นน้อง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 เวลาไอ้หมาพวกนี้มันเจอเด็กนะมันจะแบบว่ามันจะมีความอ่อนโยนบางอย่างที่ทุกคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าเอ้ยทำไมไซบีเรียนมันน่ารักได้ขนาดนี้วะนี่เห็นไหมเนี่ยเจอแขกหน้าบ้านไปแด้นี่เจอแขกปุ๊บเขาจะแบบว่าอ่อนโยนน่ารักตะมุตะมิมากเลยนะ นี่เป็นไงล่ะเจอแขก เอ้ยเห็นไหม น่ารัก เข้ามาเข้ามา เข้ามาไหมคะเข้ามาเข้ามาไหมคะ อ่อนโยนเด้คือคือจริงๆสามารถเข้ามาได้นะเนยสามารถเข้ามาได้เพราะว่าน้องหมาบ้านนี่มีความอ่อนโยนนี่เขาเขาสวยเขาพูดด้วยนะ หนูเข้ามาไหมคะ เห่าคืนมาสั่นสอนลูกแบบ <laughs> เห่าลูกแบบสอนลูกแบบเห่าหมาขึ้นมาสั่น <laughs> อยากเล่นอยากเล่นเดี๋ยวกันลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่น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 เดี๋ยวกันลูกสีอยากเล่นหมาหรือสีหมาเล่นอีช่วยอีช่วยเออจับไปเอาน้อยน้อยน้อยเปิดประตูเข้ามาเปิดประตูเข้ามาเปิดประตูเข้ามาแล้วฟ้าปิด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 ไอ้ขวัญไอ้ขวัญสวยมันสิตะกุยน้องไอ้ขวัญเบิ่งไอ้ไอ้ขวัญจับกันเรียบร้อยมันเรียบร้อยไอ้ขวัญบอกมาเรียบเรียบเรียบร้อยไอ้ขวัญมาเรียบร้อยไอ้ขวัญมาเรียบร้อยไม่ต้องกลัวนะคะเรียบร้อยเรียบร้อยไม่ต้องกลัวค่ะเรียบร้อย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 เดี๋ยวแป๊บไม่ต้องกลัวนะคะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมันก็เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะหนูไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเรียบร้อยเรียบร้อย เด็กน้อยอะเรียบร้อยแท้ๆ <laughs> นี่สวยเรียบร้อยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่าเพิ่งลงนะ มันจะมีความตื่นเต้นอยู่แป๊บนึงแล้วมันก็จะไม่สนใจแล้ว
นี่แหละมันอยากออก
อ๋อเบิร์ดโคตาแล้วลงได้แล้วลงได้แล้วลงได้แล้ว
เบิร์ดโควต้าเรา
อุ้ยลงได้แล้วค่ะ
ลงได้แล้ว
หนูลงได้แล้วค่ะนะจับซิเนี่ยไม่สวยนี่
สวย
ให้สวยก่อนสวยรักเด็กนี่สวยรักเด็ก จับก่อน <laughs> บักดีบ่ไว้ใจว่ะเอวขัด <laughs>
มันหามกันอยู่ อ่ะแม่ช่วยแม่ช่วย
รูปได้รูปได้มึงมึงผมสิพาน้องรูปจะถือให้นะ อุ้ยอ่าว่าสันเรียกพี่เรียกพี่ สิบเก้า
เขาเอิ้นลุงกับ้อุ่นหัวเรา
โอ นี่นี่อันนี้อันนี้อุ้ยไม่ใส่รองเท้าหนูไม่ใส่รองเท้าปุ๊บปุ๊บ อันเหนียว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  รูปหัว เฉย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 กูบอกว่ามึงเรียบร้อยได้เหนียวอย่าเห็ดแบบมาแบบนี้เอออ่ะลูบหัวลูบหัวลูบหัว ครับครับ อ่ะแม่สวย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  จับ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 
เจ้าเจ้าไม่ใช่กวนหน้าด่ะ
มันมาตรงรีวิวเด้นี่ อย่าพึ่งนะคะแป๊บนึงนะคะทุกทุกคนรอแป๊บนึงแม่มาท่าน
เอออยากเล่นให้อาอุ้มเอา
อ่ะจับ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  มาจะถือขากันยังกางขาออกมันว่าอย่างเล่นน้ำหมา อ่ะจับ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 ค่ะจับค่ะโอ้ น้องนะน้องนะโอ้จับเห็นไหมเหมียวมาเฉยเฉยเหมียวมาเฉยเฉยมาเฉยเฉย มันมันไม่สนใจหนูแล้วค่ะกังหัน โอ้นี่เขาสวย อ่ะช่วยนี่จับจับเห็นไหม เห็นไหมโอ้โอ้ กลัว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  มีปอมด้วย มีปอมปอมด้วยนะคะในบ้านอ่ะ โอ้เนี่ยรูปรูปรูปนี่เห็นไหมสวยรักเด็กค่ะเอามือจับหนูเอามือจับนะ โอ้หาแม่หาแม่หาแม่
อาเก่งอุ้มเข้าบ้านเร็ว เดี๋ยวบอกบอก
อึ๊บ ป้าดร้านแม่ <laughs> ร้านแม่ โอ้โอ้
นู่นนู่นอาอุ้มเข้าไปหา
ไม่อุ้มแม่
เอาเด็กน้อยย่าน เด็กน้อยย่านบ่
อย่างที่ผมบอกไหมครับว่าหมาบ้านเราอะต้อนรับแขกได้ดีนะฮะ ถ้าไม่เชื่อพี่ๆสามารถเข้ามาทดสอบบ้านผมได้นะแต่ว่ากรณีถ้าไม่มีเด็กๆมาผมจะไม่ได้มา save นี่คือ save แล้วนะ <laughs> ผมจะไม่ได้มา save ให้ขนาดนี้นะแต่ว่าถ้าสมมติทุกคนมาเองก็ตามมีตามเกิดก็จะเห็นว่าข้าวเหนียวเขาจะต้อนรับดีเป็นพิเศษจริงๆอ่ะถามกังหันดูกังหันจะบอกว่ากังหันหนูนะ กังหันหนูหนูว่าหมาน่ากลัวไหมเมื่อกี้ น่ากลัวไหมคะ
น่ากลัวไหม กลัวไหม
อุ๊ย เอาใหม่ ฟังฟังบอกบอกบอกลูกว่าให้บอกว่าไม่น่ากลัวค่ะน่ารักมากเอาใหม่นะ
ไม่น่ากลัวค่ะพูดนะไม่น่ากลัวค่ะพูด
ไม่น่ากลัว ก็เอาใหม่นะครับ <laughs> หนึ่งสอง action น้องกังหันขาหมาหมาหมาบ้านหมาบ้านเก่งน่ากลัวไหมคะ
ไม่น่ากลัวค่ะพูดจิ
อุ้ยมันเข้าไหมอย่าพูดแม่อย่าพูดเสียงมันเข้าไหมเอาใหม่ <laughs> หมาน่ากลัวไหมคะ
กลัว
โอเคกลัว <laughs> โอเคกลัวก็กลัว กลัว แม่งดิ เบิดเลยว่ะ
ต้องยิ้มด้วย อันนี้คือ
ของแท้